สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sneaker On Site ครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่งาน Salomon x Sneaker On Sight Meeting Mon Meeting ครับ
สวัสดีครับผมบูเสเลอนะครับ งานนี้เนี่ยเป็นงานที่พูดถึง Salomon หลาย ๆ รุ่น แต่ว่าถ้าให้เจาะรุ่นที่เขาพูดกันโดยเฉพาะเนี่ยวันนี้ก็คือรุ่น XT6
สวัสดีครับ ชื่อจับแจ๊บนะครับ วันนี้ครับวันนี้บรรยากาศก็ชิลๆนะครับ วันนี้ก็แบบเหมือนนัดเพื่อนมารวมตัวกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อโปนะคะ สินค้าที่ชอบวันนี้ของวันนี้ก็จะเป็นตัว XT6 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๊อปป๊อปปี้ที่รีวิวครับ
สวัสดีค่ะแพรรี่ค่ะ
ไม่ได้มางานนี้ผมว่าพลาดครับ จริงๆ งานเนี้ยมันเป็นงานที่คนที่ทั้งชอบ Salomon แล้วคนที่ชอบในรองเท้าเนาะจริงๆ ถ้ามาจะได้รู้อะไรเกี่ยวกับ Salomon อีกเยอะ ไม่ใช่แค่แบบอ่ะแค่ตัวรุ่นรองเท้าหรือว่าสินค้ามันจะเป็นพวกประวัติของรองเท้า หรือได้เห็นพวกแบบ sneakerhead เมืองไทยที่เขามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนทัศนคติของเกี่ยวกับ Salomon กันประมาณนี้จริงๆผมว่าน่าเสียดายถ้าคนที่ไม่ได้มานะครับ